นี่นะคะกำลังจะไป Pet Expo กับพิกเลตกับปุ๊กปิ๊กเราเหมือนกันมากพิกเลต ทำทรงก็ไม่ตื่นเต้น วันนี้เราจะหมดกันทั้งหมดกี่บาท
แค่1,500
ไม่เกิน 2,000 ละกันพิกเลตจะเจอเพื่อนตัวเองไหมถึงแล้วพิกเลตเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นตื่นเต้นเกิน
นี่มันความสุขของพ่อแม่หมาเลยค่ะ คะก็สวยไหมตื่นเต้นไหมคะ หูตั้งตลอดเวลาเลย
อันนี้เป็นไงเนื้อปะหรือนม
เนื้อไม่น้องไม่กิน
สาวมาเหลือง
ใช่
ชอบมาก
นี่ดูสิ มันเป็นยังไง อ๋อ มันเป็นแบบ
อันนี้เป็นคอลลาเจน stick เรา
แต่
พอมันมีแล้วก็
สนใจไหม
เฮ้ยพี่ฟางเขาซื้ออะไรให้หนู ดูเขามอง น่ารักเลยนะใช่
กระดูกหมา อาหารสั่นไหม
เป็นเดือนน้องความ
โอ้ย ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเก่งมาก อันนี้ของใครนี่นะคะ ของพิกเลตทั้งหมดเลย ชอบอันนี้มาก แล้วก็หนุน นี่พิกพิก